ถึงสนามบอลแล้ว
สวัสดีครับวันนี้เรามา ผมมาดู ปรับพื้นสนามครับเอ้ยไม่ใช่ปรับพื้นเอ่อเทพื้นหน้าตรงนี้ครับนี่ พรุ่งนี้เขาจะมาปรับพื้นครับ ตรงนี้นะ แล้วเราจะเป็นไม่เลยเนาะ เราใส่ไปดิ ห้าเมตรไอ้ยะ ห้าเมตร
เขาทำให้ห้าเมตรอ่ะ
ห้าเมตร อีตามองเช็คเอาอีตามอง
只是个没你做啥了，没 L B L 呢？你你讲是跑了，你把嘛改了，那没改的吧？你听我的，
ก็ใต้มาใกล้วะ
听吧？
ไม่ติดเรื่องว่าตัวตามองไม่ติด
这มึงหาบ่ละ
ลูกมาจากเชียงใหม่นะครับ มา คิดถึงสนามนะ ถ้าคำปกติละทุกละทีละ ต้นสายบอลเอ
ไม่ได้รดน้ำเพราะเนี่ยใบเหลืองเนี่ย ฮะ มันรดน้ำเพราะกระแสเลย ไม่ใช่รดน้ำหรือเปล่าเนี่ยมันเหลืองเนี่ย
รถนะ
ใบเหลืองหมดแล้วเนี่ย ไม่ได้รดน้ำหรอ
มวยรถอะรถอะ
แต่นี่ ก็มีหลายตังค์เนี่ย แค่นี้จะได้ได้แค่นี้ ก็ยังจับจากมาสนาตะกอนไป
ตรงเนี้ย
จากเทตะกอนเนี่ย
ไม่ทำตรงนั้นอ่ะ
ตรงนี้ก็ได้ ไม่รู้อะ ดูเนี่ย
อืม
ขึ้นมาที่อยากซื้อเนี่ย นั่นนี่ก็ได้นี่ก็ได้เลย
ดูข้างบนยังได้เลย
เออม่วงนี่ แล้วก็แล้วก็เบ
ก็ยามเย็นนี่แสงดีใช่ไหม
สิบสามเมตร
แสงดีนะ
นำวันนี้ที่เป็นกันเนาะ
ตรงนี้อ่ะ
ประมาณนั้น เลิก อะไรฮะ
นั่นนะอ่ะ หรือเปล่าเนี่ย ใช่ไหม
นี่ เนี่ยเลย โอ้โห หักเลยเลย โอ้โหหักเลยพี่น้อง
บาจุยทีเดียวกันอะ
นี่
จุยทีเดียวกันอะ
นั่นเนี่ยมันตรงนี้แหละ โอ้โห เดี๋ยวไปตาข้าว นี่ เนี่ยมันดึงเนี่ย
ดื่มน้ำแน่ๆเลย
อืม นี่เนี่ยนี่เนี่ย
กล้ากี่กันเลยล่ะ กล้ากี่กันเลยล่ะ หักสองอันเลยเหรอ
แล้วเราจะต่อนี่เลยจะต่อนี่
น้ำอ่ะ
เนี่ยยาตะยีเนี่ยเกิดแล้วเนี่ย ถ้าเกิดไม่เกิดแล้ว สักพักนึง
เขียวอ่ะ
หมดแล้ว โอ้ยจะต่อนี่ยังยังยังนี่ลากกันดี ลองเสียบนี่ดิน้ำตกเนี่ยตอนนั้นเสียบแล้วแบบมันไฟไม่พอ เลิก
ใครไม่ได้ทำใหม่เลยเนี่ย
รับเปิดโต๊ะนี่ดิ ถ้าไฟยังไม่พอมันไม่มีกันละ มันไม่ได้ปั๊มน้ำละ
ไฟเพาะแต่สายไฟมันร้อนอ่ะ ใครยังไม่ได้มาเปลี่ยนสายไฟเลย
เปิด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  มาแล้วมา เจอที่เจอที่ไฟแล้วจริงๆเลย
มาหมดแล้วเหรอเรานี้
ตอนนั้นตอนตอนนั้นที่เรา จากงานนี่มันไม่เยอะเท่านี้ไงไฟไม่พอ
อืม
ไม่พอ แต่พี่ไปที่เล่นกินหรือเปล่าเฮ้ยมันกินไฟเยอะกว่านี้เลยเหรอ เคยรู้เนี่ยเนาะ เพราะตอนนั้นแบบมันไฟไม่พอไงใช้อันนี้พอ พอไฟซาไฟนี่สวย น้ำร้อนเลย วันนั้นนี่เสียดายครับ วันนั้นถ้าสมมติว่าไฟมาถึงเหนือตอนนี้โอ้ ได้นัดสวยๆแล้ว นกมาตีก็สวยหน่อยวันนั้นไม่ไม่วันนี้วันนั้นไม่เต็มขนาดนี้ครับเพราะว่าไฟไม่พอ วันนี้สวยหน่อย นี่ครับก็ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวก็ฝากติดตาม YouTube ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ผมด้วยครับ ช่วงนี้ก็จะถ่าย YouTube ไปแล้วช่วงก่อนนี้ไม่ค่อยได้ถ่ายครับ เดี๋ยวเราเริ่มใหม่กัน อย่างนั้นก็ได้ค่าใช้จ่ายเล็กน้อยๆก็ยังดีครับผม ก็ ดูให้กำลังใจครับอย่างน้อยก็ได้ค่าขนมก็ยังดีครับขอบคุณครับ